แต่จู่ๆครับ ช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2000 นะฮะก็มีโทรศัพท์ติดต่อเข้ามา ซึ่งปลายสายเนี่ย คือเชราอูริเย่ครับ กุนซือของ Liverpool ในตอนนั้น พร้อมกับยื่นสัญญา 1 ปีให้กับเขา คำถามก็คือทีมอย่าง Liverpool เนี่ย ต้องการนักเตะที่อายุมากอย่างแม็คลิสเตอร์ไปทำไมครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับฝากกดติดตามกด subscribe ให้กับช่องของเราไว้ก่อนเลยนะครับ Main Stand Thailand ครับกำลังเดินหน้าไปเรื่อยๆแล้วขอบคุณมากๆสำหรับแรงใจสนับสนุนนะครับ วันนี้ย้อนกลับไป ในยุคของปี 2000 ถึง 2001 ครับ น่าจะเป็นปีที่แฟนๆ Liverpool จำกันได้ดีอยู่ครับ พวกเขาคว้าทริปเปิลแชมป์ครับแชมป์ฟุตบอลถ้วย 3 รายการเลยลีกคัพ FA คัพและปิดท้ายด้วย UEFA ครับ แน่นอนครับมีเสียงสรรเสริญกับบรรดานักเตะ วัยหนุ่มในยุคนั้นเยอะแยะมากมายครับสเวนเจอราร์ดเพิ่งเติบโตขึ้นมานะครับไมเคิลโอเว่นจบปีนั้นด้วยการคว้าบัลลงดอร์ครับ เพียงแต่ว่า มีนักเตะอยู่คนหนึ่งครับ ซึ่งอายุ 35 ปีแล้วครับในตอนนั้น แต่กลายเป็นอีกหนึ่ง key man ที่ทีมขาดไม่ได้เลยครับ นั่นคือแกรี่ แม็คอลิสเตอร์ การเข้ามาของเขาสร้างความงุนงงมากๆครับแต่มันจบปีด้วยความเบ่งบานครับกับการเป็นเสือเฒ่าในช่วงบั้นปลายของการเป็นนักเตะอาชีพแต่ทำไมยังถึงสร้าง Impact ได้ Impact มันถึงขั้นว่าแฟนๆ Liverpool นะครับ มีเพลงเชียร์ส่วนตัวให้กับแม็คลิสเตอร์ด้วย เท้าขวาของคุณช่างแสนหวานเราเซ็นคุณมาฟรีๆแต่เราได้ทริปเปิลแชมป์ คุณคือไอ้หัวล้านอันเป็นที่รักของเรา คุณคือแกรี่ แม็คอลิสเตอร์ วันนี้ลองติดตามไปพร้อมๆกันนะครับว่า กับนักเตะอายุ 35 ปี ทำไมถึงเข้ามาแล้วสร้างให้ทีมทีมหนึ่งนั้นก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ ผมเริ่มที่ตัวตนของเขาก่อนครับ จริงๆเนี่ยถ้าใครติดตามฟุตบอลอังกฤษมาตั้งแต่ในยุคปลาย 80 ต่อต้น 90 เนี่ยนะครับ ก็น่าจะคุ้นชื่อของแม็คลิสเตอร์เป็นอย่างดีครับ นี่คือกองกลางมันสมองครับจอมทัพ เล่นด้วยสไตล์แบบชาญฉลาดเหมือนมีตาอยู่รอบตัวนะฮะความสำเร็จที่มันเป็นรูปธรรมเป็นเกียรติยศชิ้นสำคัญก็คือ เป็นนักเตะคนสำคัญของลีดส์ยูไนเต็ดครับคว้าแชมป์ดิวิชั่น 1 ครับในปี 1992 นั่นคือลีกสูงสุดนะครับก่อนที่ปีถัดมาเนี่ยจะมีการ rebrand เปลี่ยนชื่อจากดิวิชั่น 1 มาเป็นพรีเมียร์ลีก ดิวิชั่น 1 ในตอนนั้นก็คือลีกสูงสุดนั่นแหละครับ ซึ่งกองกลางของลีดส์ในตอนนั้นนะครับ มีแม็กลิสเตอร์ครับมีกรอนสตรัคคันนะฮะ มะพร้าวห้าวนะครับแล้วก็มี2เด็กหนุ่มที่วิ่งแบบเป็นบ้าเป็นหลัง เดวิดแบตตี้กับแกรี่สปีดผู้ล่วงลับ ถึงขั้นว่า นิตยสาร442นะฮะ เคยยกย่องกองกลางชุดนี้นะครับเทียบเท่ากับ4กองกลางของ Manchester United ชุดทริปเปิลแชมป์ในปี 1999 ก็คือเบคแฮม คีน สโคล แรนกิกส์แม็กลิสเตอร์บอกโอ้โหเป็นการชื่นชมที่เขา ภาคภูมิใจมาก และเขาก็อธิบายครับว่าในช่วงเวลาที่เล่นให้กับลีดส์เนี่ยทุกอย่างมันลงตัวหมดเลยครับปลายปี 1996 ครับ อายุเขาแตะ 30 แล้วครับซึ่งในยุคนั้นเนี่ยเข้าหลักเลข 3 เนี่ยมันก็เหมือนเข้าสู่ช่วงบั้นปลายแล้วลีดส์ก็พยายามจะขายเขาออกไปครับ ก่อนที่จะหมดสัญญา ซึ่ง ทีมที่เข้ามาติดต่อก็คือโคเวนทรีครับ ทีมน้องใหม่ โดยมีกุนซืออย่างรอนแอตกินสัน อดีตกุนซือของ Manchester United คุมทีมอยู่ มันเหมือนกับว่าเป็นช่วงขาลงครับ ย้ายมาอยู่กับโคเวนทรี เพื่อเก็บเกี่ยวในช่วงเวลา ท้ายๆของการเป็นนักฟุตบอลอาชีพความกดดันก็น้อยกว่า ซึ่งก็อาจจะเป็นที่ที่เหมาะสมครับกับของนักเตะคนหนึ่งซึ่งใกล้จะแขวนสตั๊ด ว่ากันแบบนั้นนะฮะ เพียงแต่ว่าการเริ่มต้น อาจจะไม่ง่ายเท่าไหร่ครับปี 96-97 ครับโคเวนทรี มีผลงานที่ไม่เดียวเลยครับ ยากลำบากมาก 16 เกมแรกนะครับชนะได้แค่นัดเดียว แล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญก็มาถึงครับ รอนแอตกินสันโดนปลดออกไป และกุนซือที่เข้ามาใหม่เนี่ย คือกอร์ดอนสตรัคคันครับ ขาซีเก่าที่เคยอยู่ด้วยกันที่ลีดส์ แล้วก็สตรัคคันเนี่ยแหละครับเป็นคนจุดประกายอีกรอบหนึ่ง ทำให้โคเวนทรีนั้นกลับมา มีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง จนสุดท้าย พวกเขารอดครับ จบด้วยอันดับ 17 ของตารางบิ๊กแม็กบอกมันเป็นการหนีตกชั้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ และแม็กอลิสเตอร์ก็สนุกสนานกับการเล่นให้กับโคเวนทรีมาอย่างต่อเนื่องจนจบฤดูกาล 1999 ถึง 2000 ครับ ซีซั่นนั้นโคเวนทรี ทัดทานไม่ไหวแล้วครับตกชั้น ตัวเขาเองก็หมดสัญญา ในวัย 35 ปี ใจจริงเขาก็บอกว่ามันก็โอเคแล้วครับ ความคิดที่จะเลิกเล่นเนี่ยอยู่ในหัวตลอดเวลา แต่จู่ๆครับ ช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2000 นะฮะ ก็มีโทรศัพท์ติดต่อเข้ามา ซึ่งปลายสายเนี่ย คือเชราอูริเย่ครับ กุนซือของ Liverpool ในตอนนั้น พร้อมกับยื่นสัญญา 1 ปีให้กับเขา คำถามก็คือทีมอย่าง Liverpool เนี่ย ต้องการนักเตะที่อายุมากอย่างแม็กลิสเตอร์ไปทำไมครับมันถึงขั้นมีบรรณาธิการของนิตยสารท้องถิ่นครับในเมือง Liverpool เนี่ยตั้งข้อสงสัยตรงนี้ครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยว่า คือถ้าแม็กลิสเตอร์มาอยู่ Liverpool แล้วลงเล่นได้เกิน10 นัดนะ เขาจะยอมเดินเปลือยกายในสวนสาธารณะเลย คือไม่เชื่อใจครับ ไม่เชื่อใจ เพียงแต่ว่า บางครั้งชีวิตมนุษย์เรามันก็คล้ายๆกับ คำวลีหนึ่งที่ฝรั่งเขาชอบใช้กัน late bloomer ครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยไอ้คำว่า late bloomer เนี่ย มันคล้ายๆเป็นการเปรียบเทียบของชีวิตใครก็ตามแต่ครับที่ไม่ได้โด่งดังไม่ได้ยิ่งใหญ่ไม่ได้มีชื่อเสียงมากนักในช่วงอายุที่ควรจะต้องพีคที่สุดแต่ไปมากลับมาพีคในช่วงที่อายุเยอะแล้วครับ ซึ่งแม็คลิสเตอร์ก็อาจจะเป็นแบบนั้นครับ กับการที่ไปอยู่ในจุดถูกที่ถูกเวลา มีการวิเคราะห์เพิ่มเติมครับว่าณเวลา ตอนนั้นครับ เชราร์ อูริเย่เนี่ยกำลังประสบปัญหาในเรื่องของกลุ่มนักเตะวัยหนุ่มที่ยังขาดประสบการณ์ยังขาดความนิ่ง หลายต่อหลายครั้งไม่สามารถรักษาผลการแข่งขันได้ มักจะมาตกม้าตายในช่วงท้ายเกม ซึ่งถ้าเราดูในกลุ่ม นักเตะที่เติบโตขึ้นมาครับอย่างที่บอกครับ ไมเคิลโอเว่นเอมิลเฮสกีเจมี่คราเกอร์และรวมถึงอีกหนึ่งดาวรุ่ง ที่เพิ่งโผล่ขึ้นมาในทีมชุดใหญ่นะตอนนั้นก็คือสตีเวนเจอราร์ดครับ เต็มไปด้วยดาวรุ่ง ซึ่งสตีเวนเจอราร์ดก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่ตั้งคำถามนะฮะว่า ซื้อมาทำไม ดึงตัวเข้ามาทำไม กับนักเตะอายุ 35 ปีนะฮะเพราะว่าช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ยกองกลางของ Liverpool มันก็แน่นอยู่แล้วครับ เบียดกันแย่งตำแหน่งแบบโอ้โหเยอะแยะมหาศาล เพียงแต่ว่าการตั้งคำถามของสตีเวนเจอราร์ดเนี่ย ได้คำตอบตั้งแต่ในช่วง pre-season เลยครับบิ๊กแม็กเข้ามาแล้วก็พิสูจน์ตัวเองในคำวิจารณ์เหล่านั้นครับ ซึ่งมันเหมือนเป็นโอกาสที่จะประสบความสำเร็จครั้งสุดท้ายในฐานะการเป็นนักเตะอาชีพของเขาและเขาไม่ยอมปล่อยให้โอกาสนั้นหลุดลอยไป เขายอมรับว่าในวัย 35 ก็ยังต้องพิสูจน์ตัวเองครับ ไอ้เรื่องเทคนิคต่างๆเนี่ยคงไม่มีใครสงสัยครับแต่สิ่งที่พวกเขากังวลก็คือสภาพร่างกายเนี่ยแหละครับ ว่าอายุ 35 แล้วจะไหวจริงๆหรือเปล่าเพราะฉะนั้นบิ๊กแม็กจึงโชว์ให้เห็นเลยครับ ว่าในวัยขนาดนี้ เขายังวิ่งได้สบายครับกำลังขายังเหลือเฟือครับ ซึ่งเรื่องนี้มันสำคัญมากครับแม็คลิสเตอร์บอกว่า ถ้าบรรดาเด็กๆเห็น ว่าเขาพร้อมขนาดไหนว่าฟิตขนาดไหนพวกเขาก็จะเปิดใจ ต้อนรับเขาเองและมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับเมื่อถึงในช่วง session ที่วิ่งจับเวลานะครับ sprint เต็มที่เนี่ย เชื่อไหมครับว่าในวัย 35 ปีครับ แม็คลิสเตอร์อยู่กลุ่มหัวแถวตลอดและมันเป็นสิ่งที่โค้ชต้องการด้วยครับมันบ่งบอกถึงหลากหลายแง่มุมครับ ความเป็นมืออาชีพความพยายาม ทัศนคติของความกระหายอยากที่ ยังอยากจะประสบความสำเร็จอะ ถึงแม้ว่าอายุจะมากแล้วก็ตามแต่แล้วคำถามเหล่านั้นก็ค่อยๆเงียบลงครับ รวมถึงสตีเวนเจอราร์ดด้วยครับที่โอ้โหทึ่งมากครับ กับผู้ชายคนนี้ จนกระทั่งยกย่องให้แม็คลิสเตอร์เนี่ยเป็นหนึ่งในอาจารย์ของเขาเลยครับและความเบ่งบานก็เริ่มต้นขึ้นครับ พร้อมกับกลุ่มดาวรุ่งของ Liverpool ก็เติบโตขึ้นมา โอเคครับในเวทีลีกนะฮะมันก็ยังมีบางช่วงบางตอนที่ กระท่อนกระแท่นไปบ้าง แต่อย่างน้อยถ้าเป็นเกมแบบวัดกันนัดต่อนัดอาศัยสปิริตและสู้จนนาทีสุดท้ายเนี่ย Liverpool ไม่เป็นรองใครครับในยุคนั้น บิ๊กแม็กเล่าต่อครับว่ามันมีสัญญาณบวกหลายๆเรื่องครับ หนึ่งในนั้นเนี่ยเขาสังเกตเห็นครับว่าทีมของเราเนี่ยเป็นทีมที่เล่นเกมเร็วได้เก่งมากครับทุกคนมีความกระฉับกระเฉงเจอราร์ดเป็นหนึ่งในนั้นครับและพอเห็นเด็กคนนี้เติบโตขึ้นมาเนี่ยบิ๊กแม็กสัญญาตัวเองเลยครับว่า จะถ่ายทอดทุกสิ่งอย่างที่เขามีเนี่ย ให้กับสตีเวนเจอราร์ดเขาเล่าบอกว่าโอ้โห มันเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันครับ เขาสนิทกับบรรดาเด็กๆเหล่านี้เกือบทุกคนจนกลายเป็นทีมที่มีคุณภาพไม่แพ้ใคร และปีนั้นก็ จบด้วยอันดับ 3 ของตารางครับ คว้าสิทธิ์ในการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ตามเป้า แต่กับฟุตบอลถ้วยนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่ยืนยันคำพูดของแม็กลิสเตอร์ได้ดีครับว่า ถ้าวัดกันนะตอนนัดแล้วความสปิริตความใจสู้ Liverpool ไม่เป็นรองใคร พวกเขาเริ่มต้นด้วยการคว้าแชมป์ลีกคัพด้วยการชนะเบอร์มิงแฮมครับในการดวลจุดโทษเดือนกุมภาพันธ์ 2001 หลังจากนั้นก็มาคว่ำ Arsenal ครับในเกมนัดชิงชนะเลิศ FA คัพ ทั้งที่โดนนำไปก่อนครับก่อนที่ไมเคิลโอเว่นจะมายิง2ประตูรวดตบท้ายด้วย ชนะอาลาเบสครับคว้าแชมป์ยูฟ่าครับในเกมที่ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในตำนานของถ้วยนี้ครับชนะไป5-4 มันมากครับ ทุกรายการที่กล่าวมาครับบิ๊กแม็กสร้างไฮไลท์ได้เสมอครับโดยเฉพาะในเกมที่กดดันแล้วก็ต้องวัดกันด้วยการยิงจุดโทษเนี่ยเขาคือมือหนึ่งของทีมครับและไม่เคยพลาดเป้าแม้แต่ครั้งเดียวเป็นหนึ่งในความทรงจำที่ทุกคนพูดถึง มาจนปัจจุบันนี้ครับ ครบรอบหนึ่งปฏิทิน แม็คลิสเตอร์ พาหงแดงพลังหนุ่มทีมนั้นครับ กวาดแชมป์5รายการเป็นแชมป์ในรายการเมเจอร์3รายการ จากนั้นก็ลงเล่นให้กับ Liverpool อีก1ฤดูกาลเต็มครับ ก่อนจะย้ายกลับไปอยู่กับโคเวนทรีในปี 2002 เพื่อรับงานการเป็นผู้เล่นผู้จัดการทีม บนวัย 35 ปีที่ย้ายเข้ามาด้วยความสงสัยครับ พร้อมกับมีคนดูถูกดูแคลนว่าเล่นไม่ถึง10นัดหรอก แต่ทั้งหมดทั้งมวลครับ เขาเล่นให้กับ Liverpool ไป 87 เกม ยิงไป 9 ประตูครับและกลายเป็นลูกพี่คนสำคัญครับกลายเป็นอาจารย์ของนักเตะดาวรุ่งและที่สุดแล้วก็เป็นคนสร้าง Impact ครั้งใหญ่ครับ ไม่ใช่แค่การเบ่งบาน ของเสือเฒ่าวัย 35 ปีนะครับแต่มันเป็นการจุดประกายให้เด็กๆทุกคนในทีม Liverpool เนี่ยเฉิดฉายขึ้นมาซึ่งคนที่รู้ซึ้งในความสำคัญของเขาไม่ต้องมองไปอื่นไกลเลยครับสตีเวนเจอราร์ดนี่แหละครับ ในวันที่เขาเตรียมที่จะเข้ารับงาน กับเรนเจอร์เขาก็ติดต่อบิ๊กแม็กเนี่ยแหละครับว่า พี่ครับมาช่วยผมหน่อย มานั่งข้างๆผมหน่อย มาคอยให้คำปรึกษาหน่อย แล้วเขาก็สร้างทีมขึ้นมา จนหอบหิ้วกันมาอยู่ที่แอสตันวิลล่าณปัจจุบันนี้ครับทั้งหมดทั้งมวลครับคือเรื่องราวของเขาฮีโร่คนหนึ่งครับเขาฮีโร่คือ ขวัญใจที่ไม่ค่อยถูกพูดถึงมากนะ ขวัญใจอินดี้อะไรประมาณนั้น ซึ่งบุคคลคนนี้ ก้าวมาเป็นฮีโร่ของทีมเนี่ย ในวัยที่ไม่มีใครคาดคิดด้วยซ้ำไป เพราะ 35 ปีแล้วครับ กับการเป็นเสือเฒ่าที่มาถึงจุดพีคของตัวเองในช่วงที่ไม่มีใครคาดคิด แต่เขาทำได้จริงครับ นี่แหละครับแกรี่ แม็คอัลลิสเตอร์ครับ แฟนๆ Liverpool จำกันได้หรือเปล่านะฮะลองคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยครับว่าคิดถึงเขามากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องทางของเราไว้ด้วยนะครับนอกจาก YouTube แล้วยังมี Facebook Twitter Instagram TikTok ครับแล้วก็ช่องทางใน Podcast นะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand ครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ